โอ้ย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 โอ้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 อย่ามากินข่อยเด้อ อย่ามากินข่อยนะ โอ้ วันสีโดดคาบคว้าผมครับพี่น้องวันสีโดดคาบคว้าผม คัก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 
เอา
คัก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 พี่น้องคัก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 โอ้ย โอ้ยน้ำแห้งควันเพิ่นก็แห้งคักระบาดนี่ กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเหมือนเก่าเช่นเดิมแล้วครับบัดนี้พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหากินทางน้ำครับผม สูบปลาครับสูบปลามาขวน มาขวนเอาปลาเค็งน้อย ไปปิ้งก่อนครับนี่ครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับไม้ เป็นสาจะขวางครับ เป็นสาจะขวางนี่ละน้ำก็ ขวดก็แห้งไปหลายเติบแล้วล่ะครับน้ำก็ได้จนว่าสีบกล่ะ <laughs> จนว่าสีแห้งแล้วครับ เอาที่เห็นอยู่จังซี่ก็สิแม่นปลาเข็งแหละครับพี่น้องนี่ครับ อ่าที่แม่นซุ้มปลาเข็งน้อยปลาเข็งใดนี่ละนี่ ก็ยังที่พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับพี่น้อง คิดว่าสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ ส่วนมากก็สิแม่นปลาเข็งนั่นละเบิ่งลักษณะแล้วยอมยำยอมยำอยู่ ปลาควาก็สิมีพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องพอได้ไปปนอยู่ เอาก็สิทำการเลยครับบาดนี้สิทำการสูบเลย เอาละ เงี้ยนะบ่
อ้าว
ผลงานหนุ่มอีสานจ้ะ
อ้าวใส่หมวกเหรอ
เอาออกแล้วครับพี่น้องมานี่น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว น้ำบ่ถึงหัวเขาซ้ำครับ น้ำบ่ถึงหัวเขาเลย เอา ที่พวก
โอ้ยน้ำหนาวอ่ะ
เครื่องชั่วโมงหยังพี่น้องน้ำกระบกแล้วล่ะครับ
น้ำหนาวเหยียบน้ำลงสิ
น้ำกระบกแล้วล่ะครับบัดนี้อีกจักพวกอีกพวกเครื่องชั่วโมงหยังบัว <laughs> นี่ครับผม ลงไปตักน้ำมาว่างหันนี่น้ำบ่พอเพียงหัวเขาย้อนซ้ำครับ เอาเอาห้วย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 ที่ได้อัดไว้ตัวนี้น้ำไหลลงพี่น้องเอาเดี๋ยวผมอัดก่อนครับอัดก่อน
กัดน้ำเหรอ
ปั่นปิดทางน้ำ
โอ้
หนักคักค่ะ
มาแล้ว
ปั่นปิดทางจ้ะ
โอ้โอ้
น้ำก็หอมขวดขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับพี่น้อง หอมสีบกเบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้ขวดอยู่ ค่อยขวดเอา ว่ามันบ่มีปลาครับพี่น้องว่ามันบ่มีปลาโอ้ไข่อยู่ไข่อยู่ปลาควาก็สิพอได้ปนอยู่ดอกครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแล้ว พอได้ไปอยู่ไปกินอยู่ครับ บักใหญ่ๆก็ปรากฏเห็นเพิ่นดิ้นหลายตัวอยู่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ไข่อยู่ไข่อยู่ว่ามันสิมีแต่ปลาเค็งน้อย <laughs> บัดตอนนั้นก่อนที่มาสูบที่แรกนั่นเห็นแต่ปลาเค็งน้อยดิ้นจบจำจบจำอยู่ว่ามันสิได้ปลาเข็งไปปนไปจี้ ที่มีปลาควาอยู่ครับพี่น้องมีปลาควาอยู่เหลียวเบิ่งแล้ว เหลียวเบิ่งแล้วคาดจากสายตาโอ้พุ่นครับพุ่นครับพุ่นครับเห็นตะคุยหลังเพิ่นบักคอใหญ่ ว้าวคัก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 อยู่พี่น้องคักอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับบ้านนี่ ปูปลาหน้าน้ำก็เอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วล่ะครับหอมเผาครับ
ไปดับไปนะ
หอมเผาหอมย่าง หอมเผาหอมย่างนี่ครับผม โอ้มาอยู่มากินนำกันนะครับพี่น้องคัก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  นี่ครับ เผาแบบนี้เลยพี่น้องเผาแบบนี้เลย <laughs> จังแซ่บตัว เอาพี่อีกส่วนหนึ่งครับ
เอาเว้นก็บอกอบ
อีกส่วนหนึ่ง
อบเฟียงลาว เพราะว่าเฮ็ดแบบใด
ตำบักฮวงตำมะฮุงตำมะฮุงคนครับผม นี่ก็ได้เอาน้องมีนเอิ้นพี่น้องเพิ่นกินข้าวนำแน่
แม่ขานั่นจ้า
อืมหลานสาวคนสวยเอาก็สิได้หากินข้าวกินน้ำเท่ากันครับพี่น้องก็จังที่อัน
เฟียงลาว เอา เอาปลายเอาเฟียงปกแล้วก็จูดโอ้
ขึ้นมา จังที่ลงไปเก็บเพิ่นครับ เอามาอยู่มากินข้าวน้ำกันนะครับบาดนี้พี่น้อง ส่วนหนึ่งก็สิได้เอาไปอั่น
เจ้า
ไว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าตาเพิ่นอยู่ล่ะครับบาดนี้
หนังหนาว
สาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทินเจ้าทานเจ้าให้เจ้านาเจ้าทงเจ้าท่าเจ้าแพรธรณีเจ้าแม่คงคา ลูกหลานเอาปูปลาหน้าน้ำ กับไข่กับแก้วกับข้าว มาถวยมาให้กินน้ำลูกน้ำหลานเด้อบาดนี้ ลูกหลานให้โชคให้ลูกหลานโชคมันให้ปูได้ปลาหลายๆน้ำขึ้นดีอย่าได้มีอันใดติดข้อง เออเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เอาโชคหมานบาดนี้ ให้ลูกให้หลานโชคหมานเด้อบาดนี้ มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง คัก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 บรรยากาศ
ดอกหยังดอกเจ้า
อืม
อืม
เกี่ยวกัน
มันรุดลงหลาย
อืม
ผักตรงนี้เนี่ย
เอาไว้
เอาอะไรลูก เอามาใส่อย่าง
เอาแตงเอาแตงกับถั่ว
อืม ไม่เม่นกินบ้าง
ปลาเผาปลา
เออบัดกัด
โอ้ย
ตาไปไปหาหมอบ่
เอาอีหลีเอาเอากิน
นี่แหละ
นี่เดี๋ยวไหมเนี่ย
มันไปหาหมอบ่
เขาเบิด
มันต้องคัน
เอาเบิร์
ไม่เอาบักแตงมากินนำนะ
นี่
แซ่บว่าเรื่องเนี่ย
อ่ะจ้ะ
มัน
เพิ่นพี่น้องมากินของครับ
นั่น
แล้วจะขอกันจ้ะ
เพื่อนหมอใหญ่ไม่ใหญ่มากินข้าว
เดี๋ยว จะเขาอยู่ร้านกันดีเด้อ
หืม
เขาอยู่ร้านดีว่ะ
แซ่บบ่
น่ากินดูเลยเลย
อืม
เอาเต็ดมานอนหนึ่งเลย
อืม
อืม บรรยากาศดีบ่
ตาไอ้ป่อใหญ่หรือเปล่า
กินข้าวก็แซ่บบ่
มันเป็นยังไงล่ะ
มันตกมา
บอก
อ๋อ
อ๋อเนี่ยบอก
อืมมาแล้วมันตกมา
อืม
โอ้โอ้
เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ตัวยังไง จับ
เอา
ไป
เอาซะแม่
โอ้
โอ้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 เอาแม่เอาแม่ว้าวว้าวเอาเอาขึ้นมา โอ้ อยู่ใส่เหล่าซะแม่เอาซะแม่โอ้ยพี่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 โอ้ยโอ้โอ้
หลังลุงอะไปล่ะ
โอ้พี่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 อยู่พี่
แม่ลูกไปยัง
มาปลาคอใหญ่
ปาด
พุ่นหลังอะไปแล้ว
ปาดพี่น้องว่าได้อยู่ได้กินแท้ละคันแนวนี่คุณ โอ้โอ้ โอ้ย โอ
เจอปลาของแท้ว่ะ
้
เตี้ยได้ยักโตแล้ว
ห่วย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  หาบางนี่ดีไหมครับมันอยู่ทนอยู่ละนี่ตัวนี้
เตี้ย
โอ้
โอ้
เตี้ย
ว่ามันที่บ่มีปลาพี่น้องว่ามันที่บ่มีปลา ที่พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับบาทนี่ฉันเห็นจักทีแล้ว
เตี้ยกินและบอก
โอ
พุ่น้พุ่นลุงข้างหลังพุ่นปลาคอใหญ่
เนี่ย
ตัว
ข้างหลังนั่นนั่น ยังมองบัวนั่น หลังลุงน่ะหลังเลยหลังเลย
ได้แล้วตัวนึง
โอ้ยปลาเข่ง
นั่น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 
โอ
โอ้้
ของแท้
อีกตัวนึง
เขาก็สิค่อยเอาไม้ขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับบัดนี้พี่น้องเอาไม้ขึ้นแล้วก็ขวดน้ำอีกครับบัดนี้
นั่นน่ะเก็บเอา
เดี๋ยวจังที่อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกครับผม เอาไม้ก็ได้ทำการ เก็บขึ้นแล้วล่ะครับโอ้ยหลานสาวน้อยเพิ่นม่วน ผมเป็นแผนกขวดน้ำครับพี่น้อง นี่ครับขวดน้ำไม้ก็เก็บขึ้นเบิดล่ะ นี่ไอ้เพิ่นอยู่เทิงลมคุ้มหัวบัวโอ้ปลาพี่น้องปลาเห็นคุยหลังเลยครับพุ่นพุ่น โอ้สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่เห็นลักษณะนี่ เดี๋ยวขวดน้ำขึ้นค่อยๆขวดเรื่อยๆครับให้มันแบบโอ้ขูดพุ่นคุยหลังป่าไหมครับพี่น้อง นี่แต่บักคักๆเลยโอ้ยพอได้เอาใส่บุญพระเวทอยู่ขันแนวนี่โอ้ย ว่ามันสิบ่มีปานนี้พี่น้องว่ามันสิบ่มีปานนี้ครับ
ขึ้นเลยนะ
พุ่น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  คัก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 บาดเอาขวดน้ำขึ้นเรื่อยๆก่อนครับพี่น้อง
มันยังละเนาะหนุ่มอีสาน คนเด็ก
ขวดน้ำครับพี่น้องขวดน้ำ โอ้เพชรโอ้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 
ห่วยห่วย
โอ้ โอ้
มันยังล่ะพี่น้องอู้
โอ้
เปิดพี่น้อง
ยอดครับ ยักษ์ใหญ่ไซโลครับพี่น้องครับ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 
โอ้ คุณนะ คุณนะ ยักษ์ใหญ่ไซโล
โอ้ครับครับครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ครับพี่น้อง เริ่มเห็นตนเห็นตัวปูปลาหน้าน้ำแล้วครับ โอ้ พุ่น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  พี่ บักยักษ์ใหญ่ไซโลเพิ่นมาขวนอยู่พี่พี่น้องพุ่น พุ่นเอ้ย แม่นหยังล่ะนี่ เอ้ย คัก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 โอ้ยพุ่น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 เห็นตะคุยหลัง เอากะสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ละครับพี่น้องนี่เท่าที่ตรวจสอบสายตาแล้วนี่ เท่าที่ตรวจสอบจากสายตาแล้วนี่ปลาคว้าก็ได้ มามันที่มีแต่ปลาเค็งน้อยครับ เอ้ยพี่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 
ห่วยห่วยหินเด้อหินเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
เพิ่น เอ้ย ซุ้มนี่บ่ท่านเก็บครับถ้าน้ำควันบ่ ควรเอ้ยไปไปพวน โอ้ยโอ้ย นี่ครับวันหนึ่งก็เก็บได้ เนี่ย โอ้เกินคาดครับพี่น้องเกินคาดเกินคาด ตอนมาสูบที่แรกว่านที่บ่มีปานนี้ถือว่าคักขนาดแล้วสำหรับผมนี่ก็ได้ นี่ปลาขันจังสิ ว่ามันสิบ่มีปลาปานนี้ว่ามันสิมีแต่ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> ว่ามันสิมันแต่ปลาเข็งน้อยเห็นดิ้นแทบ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 อยู่พอจะกันเอาเครื่องสูบหนีพุ่นเด้ตอนมาพ่อที่แรกบัดสูบลงมาแล้วมันเป็นจังซี่บาทนี่เว้ยมันก็เป็นตะอ่อนซ้อนนั่นตัวละบาทพี่น้อง เอาคุ้มค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ดอกครับคุ้มค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ ที่พอได้ไปอยู่ไปกินปันกันกินละครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย แม่นหยังล่ะนี่พี่น้องแม่นหยังแม่นหยังนี่แม่นหยังนี่แม่นหยังบักอันนี้นี่นี่ โอ้ย โอ้ย ครับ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 โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้ยแห่งน้ำควันลงแห่งคักบาดนี่พี่น้อง โอ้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 อย่ามากินข่อยเด้อ อย่ามากินข่อยนะ <laughs> โอ้ วันสีโดดคาบคว้าผมครับพี่น้องวันสีโดดคาบคว้าผม คัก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  สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆบาดนี้ เอาเดี๋ยวก็สิทำการควาดน้ำขึ้นเรื่อยๆเลยที่เก็บเอาละครับบาดนี้ นั่นแหละครับมันไปซ่อนอยู่หัวบัว นี่ครับผมนี่ครับผมสุดยอดจริงๆเอ้ยลอยล่องอยู่ในนาที
ตอนนี้เลยไปเฮ็ดงานนี่แหละเฮ็ดแบบนี้
ได้
พี่น้อง
ว่าใส่อุปกรณ์เสริมเขา
คัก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  คัก สวนสวนอยู่เฮามาเก็บมีวิน อืมหลานก็สิลงมาเก็บครับหลานสาวเพิ่น มักแห้งมักคักเลี้ยงลุย น้ำลุยป่าจัง
คุณพี่น้อง
นี่เอาเทเลยให้แมว
ซี่ คนโอ้ ใส่ใส่
เทลงเลย
ใส่จับโชว์กันนะจับโชว์พี่โชว์น้องเหมือนกันนะเปิ
จับ
ด โอ้
แต่ว่าเขาไม่ได้จับเอง
ใส่ใส่เอาเฝ้าใส่เอามาเบิ่งกันนะตัวงำใหญ่ๆนั่นไหม โอ้ยยกขึ้นอีก โอ้ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง
แต่ว่าเขาไม่ได้จับเอง
เอาบ่ได้จับเองทำบ่
นี่หนูเท่านี่
ใช่
เอาไปให้แม่เอาไป
นี่แหละบ่จับได้
พ่อวิน
นี่ครับโอ้ เอาท่อนขึ้นแล้วครับบาทนี่
โอ้
นี่ครับ
คุณพี่น้อง
อืม
คนน่ะ
เอาท่อนขึ้นละเที่ยวขึ้นไปให้
นั่นแจ้งน้ำให้แม่ง
ผู้อยู่ถึงคนล่างครับบาทนี่ไปเอาขึ้นไปยกไป
อ้าว แกงน้ำก้อนเนี่ยเลยบ่
อันนี้ส่วนหนึ่งครับพี่น้องส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆยังบ่ทันเบิด
มันตัวใหญ่เป็นนี่เลยนะ
ยังบ่ทันเบิดพี่พี่จุ่มบักยักษ์ใหญ่ก็ยังอยู่อยู่
จักปีแล้ว
เดินมีหมองล่างอยู่อีก
โอ้ยมีอยู่
นี่
เอาไปสั่นไปแม่ง
บ่บ่แกงมาแน่มัน
มันไม่มีน้ำแล้ว
มันบ่มีน้ำแล้ว
เอาเอาขึ้นไปกับไปแกงทั้งทั้งอีกได้อยู่นั่น
ไปแกล้งเขาเถอะ
เอา เอาไปล่างทั้งทั้งอีก
มันมีกระสอบเอาถุงมาใส่ตักเอาพอน้อยๆกัน
เมียนตัวนั้นมีดังตองอยู่ตัวนั้นดังตองแดงนั่น
เอากระตามามิดมิด
เอาเอาตาไปพะยะแล
มิด
โอ้นั่นเดี๋ยวดังตอง เอาเอาขึ้นไปล่างมาดิหัวหนึ่ง
ฝุ่นเช้าหน่อยเลยนะ
อุ้ยเจ้านี่เนาะ
นี่แหละ
เดี๋ยว
เบิดและบ่
โอ้
เออไปไปไปเที่ยวได้
ยโอ้
นั่นพวกน้ำปลาน้อยแล้วก็ลิ้นพวกปลาก็เดือดไปเข็งมันลอยที่มันลอย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ดินน้ำกระจายครับดินน้ำกระจาย
ตัวน้อยว่าเอากันนะ
โอ้เอ้ยพุ่นมวนหลายบาดนี้หลานน้อยอีกผู้หนึ่ง
ปักหอยเด้ออยู่หิมนั่นนี่วัน
เออ
<laughs> หลานน้อยอีกผู้หนึ่งสายลุยครับสายลุย
อู้
ได้กันครับกับลุง
ลุงก่อนไทยเอาเนี่ย พุ่นพุ่นลุง
<laughs> โอ้ย
พุ่น
โอ้เจ้ามาทำอะไรอยู่นี่
เอา เอาตักไปเลยแล้ว
คัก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 พี่น้องคัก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 โอ้ย
เทเลยตา แจ้งแจ้งออกแล้วก็เทเลยตาจักหน่อยเพราะมันบ่นี่
โอ้ยน้ำแห้งควันเพิ่นก็แห้งคักระบาดนี่
นี่ลูกปลาคอ